สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูช่องนะคะ Lilly มีเรื่องจะเล่านะคะ นะ ก็วันนี้มาเล่นหัวข้อ topic นะคะ pickacard นะ ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงน่ะ มีสเปคแบบไหนเนาะ เผื่อที่แบบว่าเอาไปฟังแล้วจะได้แบบว่า เฮ้ย มีแนวทางในการที่จะแบบ ไปทำประมาณนั้น หรือทำตัวประมาณนี้ หรือสเปคที่เราพูดที่ลี่อ่านให้ฟังอ่ะ อาจจะไปตรงกับคุณผู้ชมก็ได้นะคะ นะ ก็เดี๋ยวเลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ ถ้าแบบต้องการเวลาเพิ่มก็กดหยุดก่อนนะ แล้วก็เลือกแล้วก็ค่อยไปดูกันนะคะ นะคะ โอเค เดี๋ยวลี่จะเปิด ลี่จะไม่ได้สับไพ่เอาไว้ก่อน ลี่จะมาสับกันตรงนี้เลยนะคะ นะ เพราะว่าอยากอ่านแบบให้ทุกคนได้เห็นกันเลยว่า อ่า เป็นยังไงเนาะนะคะ อ่ะ คนกองที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะบอก เอ่อ หลังจากจบคลิปเนี่ยค่ะ ในทุกหน้าไพ่อะ ทุกกองอะนะคะ จะบอกในเรื่องของราศีของคนนั้นด้วยว่า ใช่ราศีของคนที่เราอะแอบชอบอยู่หรือเปล่าเนาะสับไพ่ตรงนี้เลยนะคะ มา อุ้ยตาย Empress ฉันตก โอเค คนที่คุณกองที่หนึ่งนะคะ แอบชอบมีสเปคแบบไหนคะ อืม ชอบความแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ถ้าเขามีอะไรที่แบบว่าอยากจะให้เราแบบคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบสามารถช่วยได้อะ เออ นะคะ อยู่เป็นที่ปรึกษา อยู่เป็นแบบเพื่อนนะคะ ไปไหนไปกัน แล้วก็ เออ สบายๆ ชิลๆนะคะ เอ่อ เป็นคน เนี่ยค่ะ หลังไพ่ขึ้นมาไม่ระแวงนะคะ เป็นคนไม่ระแวง ไม่ อืม ไม่ขี้ระแวงอะ เออ เป็นคนที่แบบชิลๆนะคะ นี่ที่รู้สึกสำหรับคนกองแรกนะ อืม มีอะไรเพิ่มเติมไหม ที่ไพ่อยากจะบอก สเปคเพิ่มเติม เออ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือเขาแบบ เป็นสเปคที่เขาอยากจะอยู่ด้วยตลอดเลยนะ เออ นะคะ อยากอยู่ด้วยตลอดเลย อืม ดีจังเลยอะ ไหน ขอดูเพิ่ม นี่ คู่สร้างคู่สมไปเลยทีเดียวค่ะ นะคะ อ้าว เมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> โอเคนะคะ ไพ่แต่งงานนะ ขึ้นมาแล้วก็ไพ่กรวดน้ำนะ อยู่กันไปตลอด ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะ เป็นแนวสไตล์ช่วยเหลือกันมากกว่านะคะ สำหรับคนกองนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า อ่า ราศีของคนที่ ที่ ที่เรานึกถึงอะค่ะ น่าจะอยู่ในราศีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสลับไพ่กันค่ะ ราศีมีนค่ะ ราศีพฤศจิก ราศีสิงห์นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนกองที่สองต่อกันเลยค่ะ ถ้าใครชอบสไตล์การอ่านไพ่ของ Lilly นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยนะ สำหรับคนกองที่สองนะคะ สามถ้วยนะ โอเค อยากรู้ค่ะว่าสเปคของคนกองที่สามถ้วย นะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ขอทั้งหมดสามใบค่ะ อืม เดี๋ยวนะ ขอเปิดครบก่อน เดี๋ยวจะอ่าน เป็นคนไม่รีบร้อนในความรัก อืม ลี่รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่รีบร้อนในความรัก แล้วไพ่เนี้ยคือแบบ ไม่ใช่ลักขโมย คือนึกออกไหม คือไม่ใช่เป็นโจร เออ สเปคคือเป็นโจรไม่ใช่นะคะ คือลี่รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่รีบร้อนในความรัก แล้วก็เป็นคนที่ไม่เร่งเร้าในเรื่องของเวลานะคะ ทุกอย่างมันจะไปกันอย่างช้าๆ ค่อยๆดูกันไปนะคะ คนคนนี้นี่เขาใช้เวลานานมากในการที่แบบว่า เอ่อ ดูคนเนาะ นะคะ เนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันจะไปอย่างช้าๆเลย ไพ่ผาขึ้นมานะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่า เออ แบบช้าๆเนี่ยมันได้พาเล่มงามเนาะ สำหรับเขานะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดี แล้วก็ ในส่วนที่แบบ อืม ลักษณะเหมือนจริงๆ กองที่แล้วมันจะเป็นแบบ อืม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะ อันเนี้ยคือเป็นกองที่แบบว่า เออ ก้าวผ่านอุปสรรคกับเขาไปได้เห็นไหม ทุกอย่างเชื่องช้าไปหมดนะคะ ค่อยๆไปอย่างเชื่องช้า แล้วก็สามารถที่จะแบบช่วยเหลือเกื้อกูลเขาได้ในแบบ เหมือนผ่าน ผ่านในสิ่งที่ยากลำบากไปได้ด้วยกันน่ะ เออ คนกองเนี่ย คน คน คนกองเนี้ยจะเป็นสเปคเขานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูราศีกันค่ะว่าราศีของคนที่เลือกกองสามถ้วยอ่ะ คนนั้นอ่ะ คือราศีอะไรนะคะ ตรงกับคนที่ในใจของคุณที่ แบบคิดไว้หรือเปล่านะ ราศี พฤษภนะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีมีนค่ะ นะคะ คนกองนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่ สามกันเลยค่ะ ก็อยู่แล้วแต่ลี่จะอ่านนะว่าอันไหนคือแบบมันมันยาวมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ต่อมานะคะ คนที่เลือกกองสี สีไม้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสเปคของคนที่ คุณนึกถึงเนี่ย เขา จะเป็นลักษณะยังไงเนาะ อืม คนกองนี้เนี่ยชอบคนสวยเนาะ อืม นิ่งๆ อยู่แบบนางพญา เลิศๆหรูๆนะคะ เป็นคนแบบเด็ดขาดด้วย เออ เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนที่แบบ มีความแบบเป็นนางพญาหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นคนไม่แบบ เป็นคนเข้าสังคมเก่ง เออ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักสวยรักงาม อืม นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ พูดตรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเนี่ย คำพูดก็คือทุกอย่างดูเป็นแบบ เออ ยุติธรรมเนาะ คือรู้สึกว่าจะเป็นคนแบบ เป็นคนจริงอะ่ะ เออ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ลี่เห็นจากกองนี้คือรักสวยรักงามนะคะ เป็นคนสวย มีฐานะดีนะคะ เออ อืม คนกองนี้นะคะ นะ เอาโอเค ก็ลองดูกันค่ะว่า ตรงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูราศีของ คนคนนั้นกันค่ะว่าคนที่คุณนึกถึงอะค่ะ ราศีอะไรนะ ราศีธนู ราศีคนแบกงู เดี๋ยวลี่จะลงไว้ให้นะคะ ว่าคนแบกงูเนี่ยราศีอะไรนะคะ ข้างล่างนะ แล้วก็ราศีมีนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลือก กองต่อไปกันค่ะ กองที่สี่นะคะ คนที่เลือกกองที่สี่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า คนคนนั้นนะคะ ที่คุณนึกถึงนะคะ สเปคจะเป็นยังไง ไพ่ตกพื้น <laughs> สับไพ่ก่อนนะ คนที่คุณเลือกกองที่สี่นะคะ คนคนนั้นมีสเปคแบบไหนเอ่ย กองเก้าเหรียญ อืม เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ เป็นคนง่ายๆอ่ะ เออ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่เจ้าอารมณ์เนาะ เออ เป็นคนที่แบบ ไม่หือไม่อือ ไม่ต้องมีปากเสียงเยอะนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาชอบคนประมาณนี้เนาะ เออ เขารู้สึกว่าเขา เขาได้คนแบบนี้มาคือเป็นคนที่โชคดีมาก เออ คือไม่ต้องมีปากเสียงอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆสบายๆ ถ้ารู้สึกแบบ เป็นคนที่ถ้ามีปัญหาต้องเป็นคนขอโทษเขาก่อน อืม นะคะ เขาจะไม่ขอโทษเด็ดขาด อืม เป็นคนที่ใช้เหตุและผลนะคะ ในการตัดสินนะคะ ในการตัดสินในการใช้ชีวิตเนาะ เป็นคนที่คิดบวก energy บวกๆนะคะ เขาจะชอบมาก แล้วก็เป็นคนที่ ให้เวลาส่วนตัวกันละกันนะคะ ไม่หึงหวงกันเนาะ อืม เนี่ย คนคนนี้จะชอบคนประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะว่าตรงหรือเปล่านะ สำหรับคนกองที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราศีกันค่ะว่าคนกองนี้นะคะ จะราศีอะไรนะคะ อืม ราศีมิถุน ราศีกันค่ะ แล้วก็ราศีพฤษภนั่นเอง โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็สั้นๆเนาะ ก็พยายามจะมาทำ topic ถ้าใครอยาก request หัวข้อก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะว่าอยากให้ลี่อะค่ะทำหัวข้ออะไรนะคะ นะ ก็จะมาทำให้กับทุกคนได้แบบได้ดูกันเนาะ ทุกคนก็ที่สำคัญเลยฝาก กด ถูกใจนะคะ แล้วก็ กดแชร์นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดนะ